เฮียเฮียเฮีย
What's up?
เฮียหนูอยากได้รอก Daiwa PP อะไรเนี่ยค่ะเฮีย
อ๋อ ซื้อให้คนพิเศษไปล่ะ
ใช่ค่ะ ลูกสาวอะค่ะ คนพิเศษไหมล่ะ
เดี๋ยวจัดสีพิเศษให้ ไม่ทักแว่นหน่อยเหรอ
อ้าว
ไม่เท่เหรอ
เออ เท่กว่าเฮีย
นี่ ในแว่นมานะครับ ตัวนี้เป็นแว่นตัดแสงนะครับผม ใครอยากใส่ใส่แล้วเท่ทุกคน ใส่แล้วแปลงร่างได้ ไป นี่ อันนี้ PR100 ที่เราน่าจะเคยเห็นแล้ว น่าจะเบื่อแล้วแหละ นี่ครับ ต้องสีพิเศษเลยครับ สีลายพรางนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีลายพรางสีเทานะ ออกฟ้าๆหน่อย feel ฟ้าๆนะครับ เท่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ จะออกเป็นสไตล์เขียวน้ำตาลอ่อน โอ้โห ลายนี้แม่งแบบสุขุมจัดนะครับ บอกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่แรงนะฮะ นิดหน่อย แต่เป็นสีพิเศษ ใครที่ชอบ